สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยเพิ่งได้มาวันนี้เองครับสดๆร้อนๆเลยครับเนี่ยเพิ่งได้มาวันนี้นะครับ เรามาดูกันครับว่าจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่านในระดับ UNC นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านดูไปเรื่อยๆจนจบคลิปเลยนะครับท่านจะได้รู้ว่า จำนวนการผลิตนี้สำคัญมากเลยนะครับ ผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับแล้ว หวังเก็งกำไรในวันข้างหน้ามันจะรุ่งไหมอะไรประมาณนั้นนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นช่วยกดไลค์กดแชร์ก่อนกด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเพื่อที่จะให้ผมมีกำลังใจที่จะหาเหรียญ ที่ผลิตน้อยที่สุดที่ผลิตน้อยๆมาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านได้ชมนะครับท่าน ขอให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน เป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย เป็นพระเศียรใหญ่ครับตัวหนังสืออาจจะบังไปนิดนึงนะครับท่านแต่ดูยังไงเดี๋ยวพี่ก้องขึ้นไปดูอีกแบบหนึ่งครับเราดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่าน เป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีนะครับท่าน คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าพูดง่ายๆคือสีเงินนั่นแหละครับท่านนี่ครับเงาวับทีเดียวครับทั้งที่ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับเนี่ยเหรียญนี้ ก็เห็นรอยจุดด่างดำอยู่ตรงนี้ครับ มัวหมองอยู่วันนี้ครับเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างอะไรเลยครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชเห็นชัดเจนนะครับท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน พี่กล้องนิดนึงนะครับขอโทษก็ไปขอโทษพี่ๆเพื่อนน้องนะครับนี่ครับ ชัดเจนนะครับ แล้วพระบรมรูปพระองค์ท่านเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยคมชัดเจ๋วไหมสุดยอดครับท่านคมชัดเจ๋วครับ ไม่มีรอยขูดขีดอะไรเลยนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้ครับ เจ๋งเป้งเลยครับนี่แบบนี้สบายสบายครับ สุดยอดจริงๆนะครับแบบนี้ครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับนี่โอ้โห สุดยอดครับท่านดูสิครับ ไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยไม่มีรอยขีดข่วนเลยคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเนี่ย เรามาดูกันครับว่าจะเป็นปีพศอะไรนะครับดูสิครับสุดยอดไหมหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมเห็นรอยบุบรอยบี้ไหม ไม่มีครับท่านไม่มีเลยไม่มีเลยสุดยอดครับแบบนี้โอเคมากนะครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ นี่ครับพี่กลับมาด้านหลังครับ ประเทศไทยครับชัดเจนครับด้านหลังกับตัวหนังสือกับชัดเจนครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรลครับ3ตัวจะชิดกันอยู่แต่ตัวที่4ห่างออกมานี่ครับทางด้านซ้ายนี่ครับ สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ออกมานี่นะครับ เพื่อที่จะเอามือลูบๆคลำดูว่าเป็นปีเป็นเหรียญอะไรนะครับท่านพ.ศ. 2558ครับท่าน2558นะครับเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยพ.ศ. 2558นะครับ ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากอย่างแน่นอนครับท่านเพราะเหรียญปีพ.ศ. นี้ดูท่าทาง จะผลิตเยอะพอสมควรครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับ ต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยานี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยาจะล้นมีล้นแหลกก็อยู่ตรงนี้นะครับท่านไม่มีรอยกั้นเหมือนกับพระเศียรเล็กนะครับ ด้านล่างสุดก็10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2558 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่91 ล้านพอดีพอดีครับท่าน91 ล้านพอดีพอดีเลยนะครับ ในระดับ UNC เหรอครับขอให้อยู่ที่เหรียญละ60 บาทครับท่าน60 บาทนะครับขยับขึ้นมาจาก40ขยับขึ้นมาอีก20 บาทเป็น60 บาทไปแล้วนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ15 บาทถึง25 บาทเท่านั้นเองนะครับ